เสือเหลืองก็บอกว่าโอ้โหวันนี้ยังไม่ได้กินอะไรเลยนะหิวหิวจังเลย อยากจะกินอะไรสัก ตัวสองตัวคิดอย่างนั้น เผอิญเผอิญเดินมาเจอกับเจ้าแม่แพะตัวนี้ปุ๊บเอาละ ไม่ต้องไปหาอะไรกินไกลแล้ว มีแพะตัวโตๆมาใกล้ๆเรานี่แหละจะกินเจ้าตัวนี้นี่แหละ ฝ่ายเจ้าแพะพอเดินเข้ามาได้ระยะมองเห็นก็ปุ๊บตะลึงเลยนะ เห็นเสือแล้วโห งานเข้าแล้ว <laughs> จะโดนกินแน่เลย เห็นเสือแล้วทำยังไงล่ะ จะหนีก็คงวิ่งหนีไม่ทันหรอกเสือวิ่งเร็วอยู่แล้วเอาอย่างนี้ ลองเข้าไปเจรจาพูดดีๆดีกว่า ว่าแล้วแพะก็เดินเข้าไปหาเจ้าเสือเสือเหลือง เดินยิ้มยิ้มแบบแพะแพะมันยิ้มยังไงเนาะ <laughs> ไม่เคยเห็น ยิ้มแบบแพะนะยิ้มยิ้มไปหาเสือเหลืองเสือเหลืองก็แปลกใจ เจ้าแพะก็เริ่มพูดจาดีๆเลย อ๋อสวัสดีจ้าคุณลุงจ๋าคุณลุงจ๋า เสือก็บอกว่าเอ้ย ใครลุงเอง <laughs> เองเป็นแพะใครเป็นเสือจะเป็นลุงเจ้าได้ไงเจ้าแพะก็ยังไม่ยอมอยู่นะ เนี่ยคุณลุงเสือ แม่ของฉันเนี่ยก็ยังพูดถึงคุณลุงบ่อยๆเลยนะเนี่ย คิดถึงคุณลุงมากเลยเสือก็เริ่ม จะเล่นลูกไม้ไหนเนี่ย เออ ก็พยายามจะพูดจาดีๆ ฝ่ายเสือก็บอกว่าเฮ้ยเราไม่ใช่ญาติเจ้า